มาดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ก็สั่งปิดน้ำพุร้อนสันกำแพงค่ะ เพื่อลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดในวงกว้าง หลังจากที่พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม สิบ คนนะคะ ขณะที่ตอนนี้ค่ะก็เริ่มมีการฉีดวัคซีน ไฟเซอร์นะคะให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าเป็นวันแรกแล้วด้วยนะคะจะติดตามจากคุณโกวิทบุญธรรมรายงานสดจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ คุณโกวิทคะ
จุดที่ผมยืนอยู่ขณะนี้นะครับคือน้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับที่นี่เป็นคลัสเตอร์ใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับเมื่อวานพบผู้ติดเชื้อจากคลัสเตอร์นี้จำนวนสิบคนทำให้ยอดผู้ป่วยที่คลัสเตอร์นี้มีจำนวนสิบเจ็ดคนแล้วครับ บริเวณทางเข้าออกน้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่เจ้าหน้าที่ปิดกั้นพื้นที่นะครับตามคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่หลังการสอบสวนโรคนะครับพบว่ามีกลุ่มผู้ป่วยที่มีความเกี่ยวข้องเป็นพนักงานท่องเที่ยวน้ำพุร้อนสันกำแพงแล้วก็พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า คลัสเตอร์นี้รวมแล้วกว่า สิบเจ็ด คนโดยสั่งปิดเป็นเวลา สิบสี่ วันครับพร้อมกับขอความร่วมมือชาวบ้านงดเดินทางเข้าออกพื้นที่เพื่อลดความเสี่ยงแล้วก็ผู้ที่ใช้บริการน้ำพุร้อนสันกำแพงระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมถึง เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับก็ให้สังเกตอาการของตัวเองหากพบอาการผิดปกติก็รีบไปพบแพทย์ทันที ส่วนหมู่บ้านต่างๆนะครับที่อยู่ใกล้กับน้ำพุร้อนตอนนี้ก็ต้องเข้มงวดคุมเข้มการเข้าออกหมู่บ้านเช่นหมู่ที่เจ็ดตำบลสหกรณ์ครับที่นี่มีผู้ติดเชื้อในหมู่บ้านการที่จะออกจากหมู่บ้านนะครับต้องมีการคัดกรองแล้วก็ลงชื่อจากผู้นำชุมชนทุกครั้งครับ
ผู้ติดเชื้อในหมู่บ้านครับมีอยู่เจ็ดคนนะครับ แล้วก็ผู้กลุ่มเสี่ยงมีอีก สี่สิบห้า กลุ่มที่รอกักกักตัวนะ รอดูอาการอีกสี่สิบกว่าคน และหมู่บ้านเราได้รับนโยบายมาทางอำเภอก็ให้ปิด หมู่บ้านนะคนเข้าออกในหมู่บ้านให้ มาลงรายชื่อเวลาเข้าออกถ้าจำเป็นนะถ้าไม่จำเป็นก็ให้อยู่แต่ในหมู่บ้านอย่าไม่ให้ออกนอกพื้นที่
ส่วนภาพรวมสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานนี้นะครับพบผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน สามสิบสี่ คนเป็นผู้ติดเชื้อในจังหวัด สิบสี่ คนครับโดยคลัสเตอร์ที่น้ำพุร้อนสันกำแพงจำนวน สิบ คนส่วนที่เหลือ ยี่สิบ คนนะครับเป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด ส่วนการฉีดวัคซีนนะครับเมื่อวานเป็นวันแรกนะครับที่โรงพยาบาลนครพิงค์ เริ่มที่จะฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับบุคลากรทางการแพทย์จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบหก คนนะครับซึ่งก็ไม่พบอาการข้างเคียงในเรื่องของความรุนแรงต่างๆนะครับ โดยวัคซีนที่จังหวัดเชียงใหม่ได้รับวัคซีนไฟเซอร์ จัดสรรได้จำนวน หนึ่งหมื่ สามร้อยยี่สิบ โดสนะครับ โดยจะทยอยฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์หน้าด่านก่อนครับ ขณะที่จุดที่น้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับ ด้านในนะครับก็ยังคงมีเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงาน แล้วก็ต้องกักตัวประมาณ ยี่สิบห้า คนนะครับ ส่วนหมู่บ้านที่อยู่บริเวณโดยรอบของน้ำพุร้อนแห่งนี้ ตอนนี้สั่งคุมเข้มจำนวน ห้า หมู่บ้านนะครับ โดยเฉพาะการเข้าออกพื้นที่เพื่อป้องกันการระบาดในวงกว้างต่อไปครับ นี่คือบรรยากาศแล้วก็สถานการณ์ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณโกวิทค่ะ
ขอบคุณ